มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์ ก่อสร้างนะครับ เพื่อมาซื้อ ของเพื่อ ไปทำงาน เข้าหน้างานใหม่นะครับ วันนี้นะครับ โอ้ตอนนี้รถก็เข้ามาอย่างเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้กำลังรอพนักงานนะครับ วันนี้ไม่ได้เอา อ่า น้องแดงแรงฤทธิ์มานะครับ เพราะว่า พังนะครับ ก็เลย เอารถ คำมอดมา ใช้งานก่อนนะครับ อันนี้ก็ สั่งของจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วรอรอพนักงาน นะครับ ยังรอพนักงาน ก็จะมี ไม่กี่รายการนะครับ ตอนนี้พนักงานก็เริ่ม จะ บรรจุ ของที่สั่งนะครับ
ปืนใหญ่สตัดตัวซี แจ็คยูเอามาอยู่บ่
เตะข้ามได้บ่เตะทาง
โกลเด้นเฮาส์สวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานชายแผนกฮาร์ดแวร์ติดต่อกับที่แคชเชียร์หมายเลขห้าในไลน์ด้วยค่ะ ขอเชิญพนักงานชายแผนกฮาร์ดแวร์ติดต่อกับที่แคชเชียร์หมายเลขห้าในไลน์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แค่ละยี่สิบแผ่น แค่ละยี่สิบแผ่น
ตอนนี้น้องๆก็กำลังขึ้นของนะครับ
สมาร์ทบอร์ด
เด้มันมีอยู่เด้บินรายการมันเด้
สี่มิลใช้สี่มิลหรอวะ
ใกล้ใกล้ใกล้ ยกนิ้วนุใกล้
ใช้จังมิล
เอฟ ซี ข่อยได้หัน
ตัวนี้สิบห้าตัวตัวสี่หกไง อันนี้อยู่ซอยเนาะ
อืม
อยู่ซอย
ตัวซีเท่าไหร่ตัวซีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือหลายเลย
ตัวสี่หกตัวนี้อยู่สิบห้า
อืม
พอเท่าเดียวสร้างเองอันนี้วเฮ็ดวงกบมัน กั้นห้องหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคนละราคาวะ ตัวซี
ราคาใกล้เคียงเดี๋ยว
ตัวยู มันโมเมนต์แล้วอันนี้นะ
โอ้ ลายก็ฮอตตัวสี่ตั้ง
เกิดการผิดพลาด
เบิ้งเบิ้ง โอ้ยบักเสือน้อยเอาออกก่อนเอาออกไอ้สีเลี้ยงให้เนี่ย เสือเสือ ไม่เห็นเลย อ๋อนู่นนี่เอาออกก่อน เอาออกนี่ มึงเห็นบ่มันล้นนี่ ดันมาแม่ ดันมา เออเอาลงบัดนี้ เออเอาขึ้น ได้มันแบบเอายูทูบมันละ ยังไม่ได้แล้วอยู่นะ ยังเห็นยูทูบอยู่นะ
จักไผพลาด
ซื้อยังซื้อซอง
ค่อยเออเลยเอง ฮะ
เครื่องเก้าเนาะ ไอ้สามเนาะนี่
คลิปคลิป ตัดเห็นยัง ตัดแล้ว โคบเตะ
โอ้
ตอนนี้ก็เริ่มบรรจุแล้วนะครับครบแล้ว พี่น้อง บางทีก็พลาดบางทีก็เป็นเรื่องธรรมดาของการทำงานนะครับนะ ซึ่งก็ ก็จะจัดส่งไปหน้างานก่อนนะครับก่อนที่ ดูก็บรรยากาศก็สุดยอดครับตอนนี้ แดดเริ่มออก แต่ตอนบ่ายไม่แน่นะครับต้องรีบส่งแผ่นอันตรายถ้าฝนตก ใกล้จะครบแล้วนะครับเนี่ย
ซื้อมารับแค่หน่อยแกจะมาคืนของนะแกเนี่ย แกตัวตัวเอง รถต่อมา
นี่คือรายการนะครับ ซึ่งก็ได้สั่งของเรียบร้อยแล้วจะเดินทางไปยังหน้างานนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ไม่แน่นะครับ ฝนอาจจะตกต้องรีบให้ทันตอนช่วงเช้านะครับ ถึงหน้างานเดี๋ยวจะอัปเดตให้ ทุกท่านได้ดูทีว่า ทำที่ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นงาน แห่งใหม่นะครับ ถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นภายในนี้นะครับ จัดสถานที่เพื่อลงของก่อน หนึ่งสองสามสี่ ลงของก่อนเนาะวันนี้เนาะ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ